คลิปนี้เราจะมาสอนติดฟิล์ม iPad ฉบับย่อกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องทำความสะอาดหน้าจอให้ดีให้สะอาดเลยนะ เช็ดเก็บฝุ่นให้ดี อย่าให้มีฝุ่นลงที่กลางจอหรือตรงไหนตรงหนึ่งโดยเด็ดขาด เพราะว่าเวลาที่เราลงฟิล์มลงไปแล้วแล้วมีฝุ่นอยู่ด้านใน ถ้ามันอยู่กลางจอเนี่ยซ่อมยากมากเลยค่ะ แล้วก็เวลาที่เราลอกฟิล์มนะคะ จะเห็นว่าพี่ภัคเนี่ยจะลอกฟิล์มออกมาแค่ครึ่งเดียวแล้วก็ทำการเล็งค่ะ การลอกฟิล์มที่หน้าจอแค่ครึ่งเดียวจะช่วยให้เวลาที่เราจับฟิล์มเล็ง จะจับได้แม่นยำกว่าค่ะ แล้วก็ถนัดมือกว่าแล้วฝุ่นก็ไม่ลงด้วยนะคะ การเล็งหน้าจอของพี่ภัคนะคะ พี่ภัคก็จะเล็งที่มุมบนทั้งสองข้างค่ะว่าฟิล์มตรงไหมแล้วก็มุมด้านข้างนะคะ ขอบๆว่าเฮ้ยฟิล์มเนี่ยตรงไหมเสมอไหม balance กันทั้งหมดไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้ฟิล์มกระจกเนี่ยดูดกับเนื้อหน้าจอเองเลยค่ะ ฟิล์มนะคะ ถ้าเป็นฟิล์มกระจกดีๆ มีคุณภาพดีๆ ฟิล์มเขาจะดูดไปกับหน้าจอเองอย่างอัตโนมัติเลยค่ะ และฟิล์มหน้าจอดีๆนะคะ พี่ภัคก็แนะนำเป็นฟิล์มกระจกของ Focus ค่ะ พี่ภัคขายฟิล์มกระจกของ Focus เนี่ยมานานมากแล้ว แล้วคุณภาพเขาเนี่ยดีไม่เคย